ก่อนที่คุณสตีฟ จ็อบส์จะเสียชีวิตนั้นนี่เรามาศึกษาตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ภายในใจของเขานี่นะจ๊ะเราเจาะลงไปตรงนั้นเลย กล้องจับไปตรงนั้นเลยนะ ก็ยังมีความรู้สึกเป็นห่วงและก็กังวลในเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว ซึ่งในช่วงเวลานั้นตัวเขาก็ยังอยากที่จะอยู่กับ <laughs> ครอบครัว และยังไม่พร้อมที่จะจากครอบครัวของเขาไป ตามทันไหมจ๊ะ ช่วงเวลานั้นเขายังอยากอยู่ครอบครัวยังไม่พร้อมที่จะจากครอบครัวไป ห่วงนี่ก็เป็นเรื่องครอบครัว ห่วงต่อมาก็ เรื่องของบริษัทที่ตัวเขามีความรู้สึกที่ภาคภูมิใจมากๆ ซึ่งตัวคุณสตีฟ จ็อบส์เองก็มีโปรเจกต์ต่างๆที่ตัวเขาได้ plan หรือคิดเอาไว้เยอะแยะมากมายซึ่งยังไม่ได้ทำ โอ้ยังครูไม่ใหญ่เลย อีกทั้งตัวเขาก็ยังมีความรู้สึกที่กังวลว่า บริษัทที่ตัวเขาได้ทุ่มเทสร้างมาเนี่ย จะมีอนาคตต่อไปเป็นอย่างไรนะ เอาเป็นต้นก็แล้วกันเนาะ เห็นไหมจ๊ะในเรื่องนี้ที่ทำให้เป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องราวต่างๆมากมายเนี่ยนะจ๊ะ ซึ่งสิ่งที่ตัวเขาคิดคำนึงนั้นก็ได้กลายเป็นภาพติดๆเข้าไปอยู่ในใจของเขา มันเป็นภาพ ซึ่งภาพเหล่านั้นก็มีทั้งภาพที่ทำให้ตัวเขารู้สึกสบายใจก็มีนะจ๊ะ ไม่สบายใจก็มี กังวลใจก็มี ตามทันไหมจ๊ะ หรือถ้าพูดเป็นภาษาที่พวกเรานักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ที่คุ้นเคยและคุ้นหูกันก็คือ ภาพเหล่านั้นเป็นภาพที่ทำให้ใจใสและใจหมองนั่นเอง นี่เนาะ และที่สำคัญมากๆคุณสตีฟ จ็อบส์เองก็รู้สึกเป็นกังวลลึกๆว่าเมื่อตัวเขาตายไปแล้วเนี่ย ชีวิตหลังความตายของเขาจะเป็นอย่างไร ตัวเขาจะได้ไปอยู่ที่ไหน และที่แห่งนั้นจะเป็นอย่างไร หรือว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ท่านซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นและเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา ได้เคยสอนเอาไว้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอย่างอื่น ตามทันไหมจ๊ะ เนี่ยลึกๆลึกๆนี่นะ นี่เนาะ เรียกได้ว่าทั้งความไม่แน่ใจ ทั้งความวิตกกังวล และความผูกพันในเรื่องคนงานเงินและโปรเจกต์ต่างๆมันได้กลายเป็นความคิดที่วนเวียนอยู่ในใจของคุณสตีฟ จ็อบส์ณช่วงเวลานั้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงทำให้ณช่วงเวลาที่คุณสตีฟ จ็อบส์กำลังจะจากโลกนี้ไป กำลังจะจากโลกนี้ไปนะจ๊ะ ภาพของความวิตกกังวลและภาพของความทรงจำ ที่มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความปลื้มใจ ความไม่ปลื้มใจ หลายๆอารมณ์นี้นะจ๊ะ ก็ได้มาปรากฏฉายอยู่ภายในใจของเขา ตามทันไหมจ๊ะตรงนี้ ซึ่งภาพต่างๆเหล่านั้น ก็มีทั้งภาพที่ทำให้ใจของเขาเศร้าหมอง มีภาพที่ทำให้ใจของเขาผ่องใส นี่สองแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ภาพที่ทำให้ใจของเขาไม่เศร้าหมองและไม่ผ่องใส สลับปะปนกันไป ซึ่งภาพที่ทำให้ใจของเขาเศร้าหมองก็คือ ภาพที่ตัวเขาเป็นคนขี้โมโห หงุดหงิดง่าย ชอบใช้อารมณ์รุนแรงและโวกเวกโวยวาย กับลูกน้อง ที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ดังใจ หรือไม่ถูกใจตัวเขาอยู่เป็นประจำ คือ บอกให้ทำอย่างหนึ่ง ก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง หรือบอกให้ไปทำอย่างเดียว ก็ไปทำหลายอย่าง หรือพูดง่ายๆว่าผิดสเปคตลอดเลย เป็นต้นจ้า ส่วนภาพที่ ทำให้ใจของเขาผ่องใส ขี้เศร้าหมองนะ ก็คือ ภาพที่ตัวเขาได้บริจาคทรัพย์และสิ่งของให้กับองค์กรการกุศล รวมถึงภาพที่ตัวเขาได้ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน แก่เพื่อนร่วมงานและนิสิตนักศึกษาตามโรงเรียนและ มหาวิทยาลัยต่างๆเป็นต้น ส่วนภาพที่ทำให้ใจเขาไม่เศร้าหมองไม่ผ่องใสก็คือภาพที่ตัวเขาไปทำงาน หรืออยู่กับครอบครัวเป็นต้น มันก็ธรรมดาธรรมดา ไม่หมองไม่ใส ตามทันไหม และด้วยความที่ใจเขามีทั้งความเศร้าหมอง ทั้งความผ่องใส และทั้งความไม่เศร้าหมองไม่ผ่องใสปนเปกันไปเช่นนี้ กอบกับตัวเขาก็ยังมีความผูกพันกับ หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างบนโลกมนุษย์นี้ ตามทันไหมจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนงานเงินและโปรเจกต์ต่างๆเป็นต้น ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อเหตุดังกล่าว ที่ประกอบเอาไว้ ทุกๆเรื่องที่กล่าวไว้โดยย่อนะจ๊ะ ได้มาส่งผลรวม กับอัธยาศัย พื้นฐานของตัวเขา ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถ ทั้งทางด้าน วิทยาศาสตร์ และสุนทรียภาพทางศิลปะสูงมาก ก็เป็นคนที่ชอบอยู่กับสิ่งของที่สวยงาม และชอบความ perfect แบบเนียบกริบ นี่นะเฉียบเนียบกริบ อย่างนี้นะจ๊ะ ชอบความ perfect เฉียบเนียบ กริบนี่นะ <laughs> อะไรเรียนตามทันไหมจ๊ะ เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างดังกล่าวมาผสมกับอัธยาศัยพื้นฐานนี้จึงส่งผลทำให้ หลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ตัวเขาก็ได้แบบบังเกิดใหม่เป็น เราคงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ